สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้ในหน่วยของ I can do หนูทำได้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็จะได้เจอกับคุณครูข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในหน่วยหนูทำได้เนี่ย เราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันที่1นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของกิจวัตรประจำวันหรือ Daily Routine นะคะว่า อะไรที่นักเรียนทำเป็นประจำและสามารถทำเองได้ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยเหลือแล้ว เพราะว่าเราเป็นพี่อนุบาล2แล้ว เราจะต้องทำเองได้แล้วนะ ค่ะในสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ที่ในเรียนในเรื่องของ หนูทำได้นะคะ วันที่2เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟัน ดังนั้นนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้น้องนะคะ 1นะคะ แก้วน้ำ 2 แปรงสีฟัน แล้วก็ 3 ยาสีฟันค่ะ สำหรับวันที่3นะคะ เราจะเรียนรู้นะคะ ในการทำไข่ตุ๋นนะคะ ผู้ปกครอง ดังนั้นนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมเลยนะคะ หลักๆนะคะ มีไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำเปล่า ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว แล้วก็ผักนะคะ ในที่นี้คุณครูใช้แครอทนะคะ กับต้นหอม นะคะ และก็เนื้อสัตว์นะคะ ของคุณครูใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆชอบทานเนื้อไก่ก็สามารถใช้เนื้อไก่แทนได้ หรือถ้าเด็กๆทานผักชนิดอื่นได้ ก็สามารถนำมาแทนแครอทกับต้นหอมได้ค่ะ สำหรับในหน่วยนี้วันที่4นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะ คุณครูขออนุญาตนะคะ ให้ผู้ปกครองเตรียมเป็นชุดนักเรียนนะคะ ให้น้องทำกิจกรรม สำหรับผู้ปกครองบางคนนะคะ อาจจะเป็นนักเรียนเข้าใหม่นะคะ อาจจะยังไม่มีชุดนักเรียน ไม่เป็นไรนะคะ ให้เตรียมเป็นชุดลำลองอยู่บ้านก็ได้ค่ะ และวันที่ 5 นะคะ วันสุดท้ายของหน่วยนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมนะคะ การเก็บที่นอนนะคะสำหรับนักเรียนเก่านะคะ ที่มีที่นอนประจำตัวนะคะอยู่แล้วนะคะ เราใช้ที่นอนที่นักเรียนเอามาโรงเรียนได้เลย แต่สำหรับนักเรียนใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้อุปกรณ์นะคะ ยังไม่ได้ที่นอน ไม่เป็นไรค่ะ เก็บที่นอนของนักเรียนที่บ้านที่นักเรียนนอนเป็นประจำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Daily Routine หรือกิจวัตรประจำวันกันค่ะ กิจวัตรประจำวันนะคะของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนทำเป็นประจำนะคะ มีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ย การตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอนแล้วทำอะไรอีกคะนักเรียน อาบน้ำใช่ไหมคะ อาบน้ำแล้วมีอะไรอีกคะ กินข้าวใช่ไหมคะ แปรงฟัน แต่งตัว เห็นไหมคะ บางคนก็จะอาจจะมีดูทีวีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่ากิจวัตรประจำวันนะคะของนักเรียนมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะหยิบยกนะคะตัวอย่างนะคะของกิจวัตรประจำวันที่นักเรียนนั้นสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือแล้วนะคะ เนื่องจากนักเรียนขึ้นเป็นพี่อนุบาล2แล้วนะ โตขึ้นอีกแล้วนะ ดังนั้นนักเรียนต้องสามารถทำกิจวัตรเหล่านี้ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันอันแรกค่ะนักเรียนคือการรับประทานอาหารเช้าค่ะ ภาษาอังกฤษ have breakfast พูดตามคุณครูนะคะ have breakfast การกินอาหารเช้าค่ะ ต่อมานะคะ การแต่งตัวภาษาอังกฤษก็คือ get dressed พูดตามคุณครูนะคะ get dressed ต่อมาค่ะ take a shower อาบน้ำ พูดตามคุณครูนะคะ take a shower อาบน้ำ การอาบน้ำนะคะนักเรียนก็โตแล้วสามารถอาบน้ำเองได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาสะกดคำว่า take a shower พร้อมกันค่ะ T A K E A S H O W E R take a shower อาบน้ำค่ะ กิจวัตรประจำวันที่นักเรียนทำเป็นประจำค่ะ การแปรงฟัน ภาษาอังกฤษคือ brush my teeth brush my teeth พอจะพูดตามได้ไหมคะ และ Daily Routine กิจวัตรประจำวันอย่างสุดท้ายที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือการทำการบ้าน หรือภาษาอังกฤษพูดว่า do homework พูดตามคุณครูนะคะ do homework การทำการบ้านค่ะ ค่ะสำหรับ Daily Routine กิจวัตรประจำวันนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ทำนะคะ ก็คือ 1 ให้อัดคลิปวิดีโอนะคะ การอ่านคำศัพท์นะคะ ตามครูนะคะ ที่คุณครูส่งวิดีโอให้นะคะ 2 นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนตัวอย่างคำศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น have breakfast get dressed take a shower brush my teeth หรือว่า do homework นะคะ ให้นักเรียนเป็นตัวอย่างและให้นักเรียนเขียนตามในบรรทัดต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูข้าวโพดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ